เอ้ยพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังลิฟพร้อมยังตั้งถาม
เร็ว
เฮ้ยเจอเทสแล
เซตไอติ่มเซตไอติ่มฝั่งนะมึงเห็นบนเขาปะกูว่ามันจะมีพวกตัวยิงฟรีกันอยู่พวกตามพุ่มตามอะไรเกียร์ฝากเกียร์ให้ด้วย
แล้วเอาแล้วพี่มาอีพีแล้ว
ไปฟังกูขึ้นมาแล้วไปเสาตรงนั้นทะลุไปเสานั้นมึงชนให้มันพังไปมึงชนมึงออกซ้าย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 ขึ้นมาเดี๋ยวมันมั่วเอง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 มึงไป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 ทะลุขึ้นมา ผลไม้
อย่าตกนะอย่าบัมตกนะอย่าบัมตกนะ
ทุกมาผลไม้รวมมารวมก่อนมารวมก่อนมารวมก่อนฟังกูเดี๋ยวมันนิ่งเดี๋ยวมันเองมารวมก่อนมารวมผลไม้ก่อนขึ้นมารวมผลไม้ขึ้นมารวมผลไม้
เพื่อนด้านล่างขึ้นมาดิมึงชนอะไรด้านล่างอ่ะ
ไอ้ขับตกขึ้นมาขับกลับมาขึ้นมานิดนึงกลับไปกลับไปได้เปิดแดงกูไหมขึ้นมาแดงไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะ
ยิงดิยิงดิ
ไอ้ข้างหลังข้างหลังเห็นปะปืน
วางอีพีมันอีกดิไปวาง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 ไล่อีพีฝั่งบ้านหน่อยไปลิสไอลิสจัดการ
นี่จะปั๊มนี่จะปั๊มปืนนี่จะปั๊มปืนนี่
มึงเห็นไอ้ลงลงกับขวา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 
ปืนกลับอย่าลืมกลับไปหลังบ้านมันเราด้วยนะ หลังบ้านมันอ่ะ
หลังบ้านเราปืนเคลียร์เลยเคลียร์ดิ
ชุนเจไปชุนกับเจไปไปกับพี่ เออมึงอย่าชนกันดิ
มาดิหามาดิไอ้ฝั่งกูนะฝั่งต้นไม้ฝั่งต้นไม้ฝั่งต้นไม้ต้นไม้ฝั่ง
มามามา ไอ้ตรงต้นไม้ตรงมันปักเอ็มพี
ฝั่งตรงต้นไม้นะต่อไม้ต่อไม้
จับอยู่นะพี่เกม
ไม่เป็นไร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 เราสู้ไหวอยู่ ปืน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 ไอ้บอสอยู่ไหนบอส เฮ้ยมันเอาเพื่อนออกมันเอาเพื่อนออกมันเพื่อนออกแล้วไอ้ชุนไอ้ร้ายอยู่ไหน
ไปครับ
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาไว้ในอุโมงค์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 ข้างหลังอ่ะใต้ข้างล่างอ่ะ
เป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งพี่เกต
กูยิงแล้วไอ้เหี้ยไม่โดน กินยาตันปะ
มึงด่าใครโง่วะเด็กเหี้ยมึงด่าใครโง่วะไอ้สัตว์มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มานี่
พี่เกตบอกเป็นดีกลับไปเต็มทางไฟพี่เกตไม่งั้นไม่บัง เต็มทางไฟพี่เกตออนฟุตพี่เกต พี่เกตยิงผมพี่เกตเห็นป่ะพี่เกตยิงผมมาเอาเพื่อนไปยิงเห็นป่ะพี่เกตยิงผม
จุบ
พี่เกตตามเพื่อนหน่อย
อ๋อเฮียนี่ดิ มามามันเอามัน มาเอามัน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  มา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  ล่วงเหมือนกันมันล่วงเหมือนกันมันล่วงเหมือนกัน ยิงยิงดิ ไปเอาไปกูเอาเองกูเองเป็นสิ่งเข้าไปวงไฟกูเล่นเองไปเล่น
โอเคโอเค
มันกดไว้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  กดไว้กดไว้กดไว้ สวยเล่นต่อเลยนะเดี๋ยวกูกดแม่งเอง
อย่าฝืนอย่าฝืน
กดไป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 
เหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไร
ไหวนะไหวในไฟไหวมึงดูเพื่อนก่อนในไฟไหวไหวนะเอาศพออกนะหารูดิ ไอ้ตรงกลาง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 บางตรงกลางบาง
ย้อนข่าวย้อนข่าวมัน
อยู่ไหนอยู่ไหนโก
ล็อกย้อนข่าวมันล็อก
หลังบ้านมันมีมาเล่นคนนึงหลังบ้าน
ข้างหลังข้างหลัง มาศพมานี่ศพมานี่
สัตว์เสียงไปไหนเสียงไปไหนกูถามฮะไอ้เชี่ยเสียงไปไหนเสียงไปไหนเสียงไปไหนคุยตอบกูหน่อยเด้
กูจะ ปืนนุ่มศพปืนนุ่มศพปืนนุ่มศพ ปืนนุ่มศพปืนนุ่มศพปืนนุ่มศพ
ฮะ เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
กลับมาก็ลั่นเลยนะ
อีเหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆนี่หว่าเฮ้ยขวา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 มาขวาหน่อยมาขวา
มาช่วยเพื่อนหน่อยมาช่วยเพื่อนหน่อยพี่ช่วยเพื่อนหน่อย ไอ้มึงเอาศพไปที่คนดีใครวะด้านหลังกูระวัง เอาแม่งดิคิดเอาแม่งดิ
ไหวไหมฮอปไหวไหมเล่นให้เล่นให้เล่นให้
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมมึงถามมันดิ
ไหวไหมฮอปเฮียหรอ
ไว้เอาศพอุ้มศพด้วยอุ้มศพด้วย
ฮอปไหวปะฮอป
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
ฮอปไหวไหมฮอป
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ไหวว่ะไอ้สัตว์
ไหวเปล่า จ่อย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
เชื่อไหวไหมพี่เกต
โง่ชิบหายเลยเหี้ยแก๊งเหี้ยไอ้ควาย
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งมานี่ดิกูขอใช้กับพวกยี่นี่หน่อยมาดิ ขอลองมานี่ดิอดีตไหนอะ
ไอ้เหี้ยยาดิ ไอ้ยาตันมึงมีเอาไว้วิ่งหนีเหรอไอ้สัตว์มึงมีไว้วิ่งหนีเหรอยาตันน่ะฮะ
ไหน
ยาตันมีไว้วิ่งหนีเหรอ
เฮ้ยรถที่ไหนหารถพี่เชื่อผมมาหารถมาหารถมาหารถ
เอาตายดิตายดิตายดิเอาดิ เอาดิโดนมันบวกสี่เรือ ตายเหี้ย
กูต่อยไม่กี่หมัดมึงก็หลับพอแล้วไอ้เด็กเหี้ย
โง่ชิบหายพวกเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาเอายาตันไว้แดก
ไปแถวไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้ไปดีปาปาปางัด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 ชิมชอบใช้หน่อย นี่รถใครวะ เฮ้ยได้ยินเสียงปืน
แม่เป็นหน่อยเชี่ยเวลาแพ้ไอ้สัตว์ไม่ใช่หน้าด้านเว้ย จ่อไอ้เหี้ย
ไอ้นี่รถใครไม่เพื่อนเราวะ สวยเอ้ยแพ้ได้ไงวะ โอ้โห วิ่งสอง ตันหนึ่งโอ้โห อิม
มันเริ่มหายนะมันเริ่มหายนะรู้เลยนะมันเริ่มหายนะ ลอยนะกูไม่ยอมนะเดี๋ยวกูไปนี่แป๊บ
เสียเลยมึงเนี่ย คือมันเด้
ใครหายไว้รีวาย รีวายบอกใครหายอ่ะ โอ้ยเฮียกล่องซ่อมเต็มเลยอันนี้
มีข้าวว่ามีข้าวว่าของข้าว
มีเดี๋ยวให้เต็มน้อง
379 379
แป๊บนึงนะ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 
สายฟ้าสายฟ้า
เลขอะไรน้อง
379พี่379
ในนี้มันมีกล่องซ่อมอีก7อ่ะ
เลข379พี่
เนี่ยกล่องซ่อม7เนี่ยอันเนี้ย เออ อ่ะไปบ้านดีกว่าไปบ้านดีกว่า
ไปอ่ะเขาโทรกูไปอ่ะ
เป็นแล้วไปบ้านกันไปบ้านกันไปบ้านกันไปบ้านเฮ้ยศพยังเหลืออยู่ตรงนู้นข้างหน้าศพยังเหลือข้างหน้าอยู่มาเอาศพก่อน ฮะว่าไงน้อง
เราจะกลับบ้านไปอีกทำไม
ห่อนี่เลยใช่ไหม
เออห่อได้เลยมึงฟังกูเดี๋ยว
อ่ะนะให้รวมก่อนรวมก่อน ปากดีเหรอ ปากดีเหรอพวกมึงอ่ะพวกมึงปากดีเหรอ มึงจะไฟตรงไหนที่ไหนมึงก็แพ้กูไอ้เหี้ยมันไม่อยู่ที่สถานที่มันอยู่ที่ฝีมือไอ้ควาย
ครับ
คาตีนไปดิคาตีนไปอุ้มไม่ได้ก็คาตีนไปก่อนแล้วรอให้เพื่อนเกมอ่ะ
ไปกับพี่เกผมไปกับพี่นะ
ได้
ไอ้เหี้ยพามาหามันคว้าผมบอกไอ้เหี้ยมอนมึงก็ไม่เท่าไหร่แต่มันโดนผมตีหัวเลยนะหลังจากมันพูดเสร็จ
ใช่เหรอ AD มีว่ะมี5ว่ะต้องพาไป reset ตัวว่ะเอาใครเอา AD ป่ะจอริน
ไม่เอา
ใครมีห่อไหมใครไม่มีห่อไหมใครไม่มีห่อไหมใครไม่มีห่อไหม
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรอันนี้ห่อพี่เกลเลย
387 387
ห่อได้เลยนะตรงนี้ห่อได้เลย
มาใกล้มาใกล้พี่มา
387 387พี่มีห่อป่ะ387กระสุนกู
ครับ มีของป๋าก็มีเอาป่ะ
มันก็เหมือนกันศพ
ไม่มันจะอุ้มสองเลยเหรอ
อะไรมึงก็ให้คนอื่นดิมึงถือไปอุ้มไปก่อนไม่เป็นไร
เหมือนเดิมอ่ะภาพเหมือนกลืนอ่ะแต่สุดท้ายน้องกูเอาศพออกไอ้ควาย เหี้ย
ใครเจอปืนห้าวให้เปียกดิ
ตัวไหนมีศพอีกบอ
บอกห้าไม้ผมมา
เปียกบวกห้าให้เปียกดิ
พอดีมึงห่อ
จุดปั๊มบนปั๊มบน
ได้มา ป่า
มึงขึ้นเขาเลยนะ
ไอมอนเอดีมีกี่ไอมอน
สิบพี่สิบ
เอาไปทิ้งมึงจำได้ไหมเนี่ย
ต้องปล้นมันว่ะมันจะไม่มีเอดี
ไหลไล่อยู่
เฮ้ยคนที่โฟกัสหน้าที่อ่ะคนที่มีหน้าที่อ่ะไม่ต้องไปไฟต์ตำรวจไม่ต้องไปช่วยตำรวจแบบอันนี้นะไม่ต้องเล่นสดนะ
อย่าขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอะไรมั่วนะ
ตอนนี้รออยู่